สวัสดีครับ ผมเชฟวินนี่คือ Channel Vegan Startup นะครับ ในวันนี้เราจะมาทำราเมงเย็นซอสงาญี่ปุ่นทำง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็อร่อยมากๆ มีประโยชน์แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานเพียงแค่ สิบ นาทีก็สามารถทำเสร็จได้แล้วครับ
ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เริ่มต้นเรามาเตรียมผักก่อนนะครับ เราจะใช้แครอท หั่นแครอทเป็นท่อนๆนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบทานแครอทแบบสดนะครับ เราสามารถใช้แบบว่าเป็นเอาไปต้มก่อนก็ได้นะครับ สักสองนาที
ต่อมาเราจะใช้แตงกวาญี่ปุ่นนะครับ เราจะหั่นเป็นเส้นๆ สำหรับใครที่ไม่มีแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้แตงร้านก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเมล็ดออกนะครับ เพราะว่าแตงร้านเนี่ยจะมีน้ำเยอะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆได้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็ซอยเป็นเส้นๆนะครับ หั่นมะเขือเทศ เอาขั้วออกนะครับ เมนูนี้นะครับผมจะใช้ฟองเต้าหู้แบบเป็นเส้นๆนะครับ จากยี่ห้อฟองฟองนะครับ ก็ใช้งานง่ายดีนะครับ แช่แข็งแบบนี้มีอายุเก็บได้ปีหนึ่งเลยนะครับ เอาออกมาต้มได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้เท่าที่ที่เราจะใช้แล้วเราก็เก็บเข้า freezer ต่อได้เลยนะครับ เนื้อสัมผัสของฟองเต้าหู้เนี่ยมันก็จะไม่ยุ่ยไม่เละนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ให้มันละลายแล้วก็เอามาแช่แข็งอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะเอาไปต้มเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องรอให้ละลาย ใส่ฟองเต้าหู้แช่แข็งลงไปเลยนะครับ ใช้เวลาต้มประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เราต้องการแค่ให้ฟองเต้าหู้เนี่ยเขานิ่มแล้วก็ละลายน้ำแข็ง แล้วก็มีความร้อนฆ่าเชื้อเล็กน้อยนะครับ หนึ่งนาทีแล้วนะครับ หรือว่ารอให้มันน้ำมันเดือดเนาะ แล้วก็ ตักออกได้เลยนะครับ จะพักไว้ให้เย็นหรือว่าจะเสิร์ฟแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ใครที่ชอบกินแบบเย็นทั้งหมดเลยก็เอาเข้าตู้เย็นได้เลย ต่อมาเราจะต้มเส้นราเมงหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ผมจะใช้ราเมงแบบเส้นแห้งนะ ก็ต้มจนสุกนะครับ เส้นแบบนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณสามนาทีนะครับ เพราะว่าเส้นเขาไม่ได้เส้นใหญ่นะ ใครจะใช้ราเมงเส้นใหญ่ก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เอาที่เราชอบได้เลย หลังจากเส้นสุกแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาน็อกน้ำเย็นเลยนะครับ เส้นเราเย็นแล้วนะครับ เราก็สะเด็ดน้ำได้เลย แล้วก็จัดลงจานนะครับ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยแครอท แตงกวา ฟองเต้าหู้นะครับ แล้วผมก็จะเสิร์ฟกับต้นอ่อนไควาเละนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ถั่วงอกก็ได้นะครับ ถั่วงอกลวกก็ได้ หรือถั่วงอกสดก็ได้ ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ หรือจะใช้ต้นอ่อนทานตะวันก็ได้นะครับ ทานคู่กับราเมงเย็นนะครับ ก็อร่อยเหมือนกันนะ แล้วก็แซมด้วยมะเขือเทศ แล้วก็โรยด้วยสาหร่ายอบนะครับ แล้วก็โรยด้วยงาขาว งาดำคั่ว ต่อมาเราจะมาทำซอสกันนะครับ ใช้ตาฮินี่ หรือซอสงาขาวนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่น น้ำส้มสายชูหมัก น้ำตาลดอกมะพร้าว เพื่อนๆสามารถใช้น้ำตาลทรายได้นะครับ น้ำมันงา พริกไทย น้ำเปล่า คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับสูตรและส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ผมได้ใส่ไว้ในใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูวิธีการแล้วก็สัดส่วนทั้งหมดได้ใต้คลิปเลยนะครับ
เหมาะกับหน้าร้อนมากเลยนะครับ ช่วงเวลาที่ร้อนๆ กินราเมงเย็นแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ยังไงก็ลองทำดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ